เฮนชิน
เฮ้ย
โฮ อิมไมรุกุริกุโรบะดาดูเดโดตาไตเดโรดาวโรเดดาดีดาดีโด
หมุนกล้องหมุนกล้องหมุนกล้อง นายเป็นใครอ่ะ
ฉันก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมายังไงล่ะ
เฮ้ย
จำใส่หัวเอาไว้ซะ เฮนชิน
โอเค
เจ็ดเค
เจ็ดโอ้โหรายละรายละเอียดมาเต็ม
<laughs> มีการเตรียมไว้ด้วย <laughs> ไหนๆดูของพี่แรมดูของพี่แรมดูของพี่แรมอะไร
เฮ้ย
ทำไมต้องวิ่งวะ
นี่ มันชอบวิ่งแปลงร่างตัวเนี้ย
โอ้
เฮนชิน
โอ้โห
นี
โคต่
อ่ะผมรอท่านะ
ไหนไหนดูซิ อ่า
เฮ้ย
เอาเลือกการ์ดเลือกการ์ด
โอ้ เมื่อกี้ใช้สองการ์ดนะ อื
เฮ้ยการ์ดสแลช
มหนึ่งการ์ดหนึ่งการ์ดแล้วมันมีมันมีมันมี
เอาว่ะ
X ด้วยแต่ต้องขึ้นหนึ่งร้อยเหมือนเดิมเลยละ
เช็ดเค นี่ก็เป็นเรื่องเดียวที่ผมดูจบไม่ใช่เรื่องเดียวหลายเรื่องนะเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ผมดูจบด้วยนะ เรทเนี่ย
อันนี้ผมก็ดูจบ แสงโซนิกอันนี้คือ ultimate
ทำให้ตายเหรอ
เฮ้ย
เออชอบท่าแบบเอาดาบตั้ง
โอ
อะไรไปไงท้อง้เอง <laughs> ไอ้ของผม slash slash
โอ้ยโอ้ย
slash สวยว่ะ สีส้มสีสีชมพูด้วย โอ้ปืนปืนปืน
ปืนว่ะ
แล้วก็ท่าที่สามฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่องหน
โอเค ขอปิด stream เพียงเท่านี้ครับไปละ
<laughs> เฮ้ยล่องหนนี่ก็เท
ชอบ ชอบหนี่ ชอบหนีด้วยนะเวลาไปโผล่หนังเรื่องคนอื่นนี่ชอบหายตัวหนีเดี๋ยวทำให้ตายครับ
อุ้ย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 
อู้ ดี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 เค
เจ๊เค
โคตรจะเท่ เออเสียงปีศาจโผล่ตัวไปปรากฏตัวขึ้นมาจะมีเสียงกระดิ่งกริง
เฮ้ย
กริงเฮ้ย
ปีศาจมา
ไป กริงเฮนชิน
เฮนชิน <laughs> แล้วมันแปลงเร็วจังวะ
ทำไมผมมันแปลงเร็วจังอะเหมือนรีบอะ
อันนี้ X อยู่ X อยู่
โอ้ยมีหักคอด้วย
นี่
ไอตัวนี้มันจะเงื้อคอนิดนึง
เออตอนเราแปลงร่างมันเออรายละเอียดเยอะว่ะเอาเรื่องว่ะ
ใช่ไหนดูท่าดิดูท่าดิ
เสด็จมาท่าแรกครับผม นี่ใช้การ์ดอู
อุ้ย
้
งูมาเป็นตัวเลยไอตัวที่มันมีงูออกมา
ใช่ โอ้โดนเป็นโต วี
ท่าต่อไปท่าต่อไป
อุ้ย
โอ้ไม่ท้ายปล่อยงูออกมากระซวกเหรอ
อุ้ย ท่าสุดท้าย ultimate นี่วิ่ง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 
เหยียบหัวงูไหม
เฮ้
ถ้าเป็นในหนังเหยียบหัวงูนะ
ย จิตเท่
เช็ดเท่
โคตรเท่
นะของผมของผมอาอาอา
อุ้ย อะไรอ่ะ
อ่าตวัดดาบเฉยๆหรออะไรวะเนี่ย
อ๋อแต่การ์ดแล้วตะวันดาบเหรอ
อ่าต่อไป
อุ้ย
เฮ้ย
โล่โล่
โล่ ใช่โล่นี่สนับมือ
เออโคตรเท่อือ
สนับหมัด อ่ะสิอ่ะสิเอาหมดแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
โอ้ย อ่าต่อไป อะไรอ่ะ
อ่ะปล่อยไฟปล่อยไฟไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดน
ดู final ดิ final หาไม้ตาย
ชีสชีสโอ้
โอ้โห
โอ้ เฮ้ยชอบว่ะแล้วก็เรามาเรามา ultimate ใส่กันด้วย
เออมาลองลองดูลองดู
มา เออ เออ
เฮ้อ
เออ เขา เอ้ยเอ้ยคุณชนะก็โดดทีหลัง
ทำไมมันอยู่กับที่วะ อะไรวะเนี่ย
เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยกัดมือกัดมือ
เออ
ขี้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  ไหนดูซิขอดูซิ ขอดูท่าอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อุ้ย
ทำไมต้องเป็นไฟทุกตัวเลยวะเนี่ย
โอ
โว้
้
มัดรัวเหรอ
ท่าสุดท้ายละท่านี้ท่านี้จะเท่ท่าสุดเท่เลยเฮ้ย
อุ้ยมืดด้วย เคเค
โจ
เฮ้ยอุ้ยมีสัญลักษณ์ด้วย
เออ
เดี๋ยวท่าผม
เฮ้ยเฮ้ย
ติด burn ด้วยว่ะติด
เฮ้ย
burn ด้วย อะไรวะ defense ป้องกันเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ท่าจับท่าจับ แล้วก็ตีฮะจับเสร็จแล้วก็ตีต่อเลย คิกสไต
อื
ร
ม ใครดูว่าใครดูว่าใครใครไปเด็กสมัยนี้ไม่ทันนะบอกก่อนรุ่นเนี้ย
อุ้ย พี่รู้ไหมว่าทำไมต้องมีคาเมนไรเดอร์ วี สอง
ทำไมอะผม
เพราะว่าคาเมนไรเดอร์ วี หนึ่ง อ่ะไม่มีใบขับขี่
อ่ะ
เฮนชิน
เฮ้ย
โธ
เจียเจ เฮ้ยว่าไงวีหนึ่ง
มันต่างทำไม วี สอง
เตะรถเข็น นี
โธ่
่
เออ
โทโท
โธ่หาใคร เอื้อ โดนตีน อ๋อมันต่างแค่กันแค่ถุงมือเหรอวะเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
ใช่
เอื้อ
นี่ก็เป็นเป็นท่าเตะธรรมดา
ไหนดู ไรเดอร์คิกดิ
Rider Kick เอาเรื่อง
Rider Kick โคตรแรง
ท่าเหมือนกัน
เหมือนกันไหมอุ้ย ไม่เหมือนนะ
นี้อันนี้ไม่เหมือนนี้ไม่เหมือน
เฮ้ยนี่ไม่เหมือน ไอ้ท่าต่อยท่าต่อย
โอ้ เฮ้ย
ให้ถ่ายให้ถ่าย
อ่า
อืม ประโยคนี้พี่แรมต้องรู้แน่นอน ชูนิ้วชี้ขึ้นมา
คุณย่าพูดไว้แบบนี้
อะไรนะคุณย่า
คุณย่า คุณย่าบอกไว้ว่าการที่คุณจะเป็นไรเดอร์ผู้ยิ่งใหญ่นั้น
อ่า
คุณจะต้องหำใหญ่
ใช่แล้ว
เฮชิน
โอ้ยโอ้ย นี่
คอปเตอร์เอาไม่ใช่
ขวาขวา
อุ้ย
อืมอืมเป็นร่างนี้ก่อนด้ว่ยอื
เจ็ดแค อุ้ยมีระเบิดติดสตันด้วยเหรอ
ม ฮักคุง
อะไรวะ อะไรวะ
เพื่อนเรียกแกว่าทักคุง นี่
เครจะโทษมันคล้ายๆกันนะไอ้สองตัวเนี้ย
เออสีมันเหมือนกันเลยนะ
อยู่ในยุคเดียวกันแต่มันไฮเทคไฮเทคโอ้ยยืนยืนหันหลังใส่กันนะ
เนี่ยดูดิดูดิดูดิสีเหมือนกันเลย
ยืนหันหลังแบบเอียงๆอ่ะเหมือนปกหนังปกหนัง
นี
เจ็ดเค
่ แล้วก็มีแบบแสงตะวันส่องมา
อิมไมลูกุริกุโรบะดาดูเดโดตาไต
หมุนกล้องหมุนกล้องหมุนกล้อง
เดโรดาวโรเดดาดีดาดีโด ดือดาดือโดดีโดเดดือไหนดูท่าดิดูท่าดูท่าดิไฟไฟมาก่อนดิไฟ
เฮ้ย ดาบดาบอืม
โอ้ โคตรเอา
โอ้ปืนปืน อะไรนะยิง
คล้ายๆไคสาเลยวะ
ใช่เหมือนคล้ายๆกันเลย ไอ้เอ็กซิงช็อต เฮ้ย อื
ว้าว
มนี่ มีสัญลักษณ์ไฟด้วย
สัญลักษณ์ด้วยโคตรเอาขึ้นไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมีเพลงด้วยเพลงมาอีกแล้ว
เจ๊เพลงมา
อ๋อไอ้ร่างไอ้นี่ป้ายร่างเร็วๆนั่นป้า
อ่าร่างวิ่งเร็วอ่ะเฮ้ย
โอ้โหว้าว
ว้าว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 เอากูกูไปไหนเนี่ย
วิ่งอย่างไว
ว้าว เฮ้ยหยุดก่อน
ไวเกิน
หยุดก่อน
เบรกไม่
ไอ้เหี้ยหยุดไม่ได้ด้วย อ่ะ
ไหนตัวน่ะ
เฮ้ย เฮนชิน ผมไม่เท่เลยวะ
เช็คเค
ไม่ไม่ไม่ไอตัวนี้มันไม่กดเนี่ยมันยิง
มันยิงยังไง
อ่ะ ปืนเนี่ยปืนนะเนี่ยปืนมันอะ
อ๋อ
ที่มันที่มันเอาปืนเสียบเลย
อยู่เรื่องไฟใช่ไหม
ใช่มันเอาปืนเสียบเลยเนี่ย
อ๋อ
โอเคมาลองท่าไปกล้อง
อาจี อะ
มันต้องถีบไปใกล้ป่ะถีบไปใกล้ป่ะ
ไม่ได้คิด
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไรโดคิกโอ้โห
อุ้ย เท่เท่ ไอที่ไอที่มันไอที่มันเตะขึ้นฟ้าแล้วก็ชูนิ้วอ่ะแล้วมันก็เตะอีกทีหนึ่ง
โคตร เออมันเป็น Rider Kick ที่แบบสะใจจัดเลยนะ
อืมที่มันที่มันยืนแอคอ่ะ
มันแบบเสยเสยขึ้นบนฟ้าก่อนเออแล้วก็ one two three แล้วก็พอ พออ่าศัตรูตกลงมาปั๊บมันก็ก้านคอเลยตั้มทีเดียวแล้วระระเบิดคาตีน
เออ
<laughs> นี่ดูดิดูดิ
เอา ดูดิ
one two three Rider Kick ก้านคอ
เฮ้ยเย้มันเท่เกิน
ประหลาดก็จะระเบิดคาตีนตุ้ม
โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเอ่อ Rider Time อี พี ที่ สอง ของเรานะครับผมก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยครับแล้วถ้าอยากให้ไปทำแบบอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมกันได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกัน